ต่อกันที่เปิดประเด็นบันเทิงในวันนี้นะคะ คุณวรุณรัตน์ได้พูดคุยกับสองสาวเอมและน้ำนะคะ ซึ่งเป็นนักแสดงจากละครเรื่องบ่วงหงส์ด้วยรับบทเป็นกานดาและก็จินตนานะคะ ต้องบอกว่าสองสาวเนี่ยกระแสในโซเชียลแรงไม่แพ้กระแสของละครเลยนะคะ
ค่ะ
และต้องไปตามดูกันด้วยว่าต่อจากนี้ความเข้มข้นของละครจะมีอะไรให้ลุ้นกันบ้าง ติดตามจากคุณวรุณรัตน์ค่ะ
นี่ ก่อนจะหาว่าใครขโมยอ่ะหัดแหกตาดูก่อนซะบ้างนะ และที่ฉันด่าเนี่ยก็ด่าเธอ ไม่ได้ด่าพ่อเธอ สเปคนางแบบก็ไม่บอก เดี๋ยวจินจัดให้ แถวเนี้ย ยังมีผู้หญิงหน้าตาดียังมีผู้หญิงหน้าตาดียังมีผู้หญิงหน้าตาดี
ใครที่ติดตามละครเรื่องบ่วงหงส์นะคะ ตอนนี้ก็คงจะทราบกันแล้วว่านางเอกหรือว่าพิมรพัฒน์นะคะ จะต้องไปเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ห้องอาหารจารวีค่ะ ซึ่งแต่ละครั้งที่เธอจะได้ไปเป็นพนักงานเสิร์ฟอย่างที่บอกกันว่า จะต้องมีการปะทะคารมเกิดขึ้น นั่นก็คือจินตนาและกานดา วันนี้สองสาวที่คอยปะทะอารมณ์อยู่ในเปิดประเด็นบันเทิงกับเราแล้วนะคะพูดคุยกับเธอกันค่ะ สวัสดีค่ะเอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
น้ำ
สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ต้อนรับกันด้วยความหนาวเลยทีเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ดีค่ะ อากาศดีอากาศดี
เรามีโอกาสได้เช็คกระแสของตัวเองในโลกโซเชียลบ้างไหมคะ มีการพูดถึงตัวละครของเราว่ายังไงกันบ้างอะเอมก่อน
คือจริงๆกระแสมันแรงตั้งแต่มีพระนางเป็นคิมเบอร์รี่กับเจมส์จีด้วยนะคะ มันก็ติดแฮชแท็กมาเรื่อยๆอยู่แล้วบ่วงหงส์นะคะแต่ว่าพอตัวละครเราออกมา
ค่ะ
มันก็ยังมีแฟนๆที่รอติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นเพราะว่าถือว่าเป็นงานร่วมครั้งแรกของช่อง3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ได้มาร่วมงานครั้งแรกค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ น้ำล่ะคะ
ก็ดูตลอดเลยค่ะ ดูตลอดจริง ๆ แล้วเราก็คอยทวิตเชียร์อยู่ว่า คือเราจะเล่นทวิตเป็นหลัก แล้วก็ทวิตเชียร์แฟนๆว่าอ่ะมาแล้วฉากนี้มาแล้วพระเอกอย่างนี้นางเอกอย่างนี้คอยดูอยู่ตลอดเวลามันเหมือนแบบว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งทั้งการแสดงแล้วก็เป็นคนดูด้วยลุ้นมากๆจริง
ค่ะ
ๆ เป็นละครที่อยากจะดูตัวเองแสดงมาก ๆเลย
แสดงว่าดูกระแสในโซเชียลเป็นหลักกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่าจะเคยได้ยินคำว่าบันเทิงจารวี พอทุกคนมารวมตัวกันเขาบอกว่าแก๊งโรงแรมเนี่ยโอ้โหมันบันเทิงมาก มันเป็นยังไงคะเบื้องหลังการถ่ายทำไหนเล่าความป่วนมันหายเราฟังหน่อย
คือจริงๆ มันก็บันเทิงตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วนะคะคือจะเป็นเราจะอยู่ด้วยกันเยอะก็คือเอมน้ำแล้วก็คิมเบอร์รี่จะเป็นแก๊งพนักงาน
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็จริงๆจะมีชัยอีกแล้วก็มีน้ำหนึ่งค่ะ 5คนจะเป็นแก๊งเหมือนแก๊งตัวป่วน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วก็คอยกลั่นแกล้งนางเอกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอสั่ง
ค่ะ
cut ปุ๊บแก๊งนี้ก็จะเมาละก็คือ
ใช
อ่า
ป่วนทั้งในกองในจอแล้วก็นอกจอแน่นอน
่ ด้วยความที่เรื่องนี้ทุกๆคนอะอายุพอๆกันเป็นเด็กๆเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ ขี้เล่น
ค่ะ
ขี้แกล้งแล้วอยู่ด้วยกันแล้วก็สนุกสนานเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้าแจ๋วก็จะมีปวดหัวบ้างเอ้ยเด็กๆพวกนี้มันเล่นกันนู่นนี่นี่นั่นแต่พอดีว่าทำงานก็โอเครอด
อือฮึ รอดนะ
รอดค่ะ
ค่ะ
ต้องแอบถามคนนี้ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมรูมเมทของพิมรพัฒน์เป็นยังไงบ้างคะกานดาเพราะว่าเราเองเนี่ยจะต้องมีฉากที่จะต้องเล่นรับส่งกับคิมเบอร์รี่เยอะมาก
เยอะมากจริงๆค่ะ ครั้งแรกที่เรารู้ว่าเราต้องเล่นส่งกับพี่คิมเยอะมากขนาดนี้เราก็เครียดมากๆเลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แล้วก็ซีนที่เล่นวันแรกเนี่ยคือซีนที่ยาวๆที่เหมือนจะตบกับเขาอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ครั้งแรกนี่คือแบบวิบทยาวมากเลย เราต้องส่งอารมณ์กับพี่คิมด้วย คือมันน่ากลัวมากพอถึงเวลาเล่นจริงๆ โอเคทำได้ แล้วด้วยที่พี่คิมเนี่ยเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพ ช่วยส่งอารมณ์ให้เราตลอดเวลาเรารู้สึกว่าเรารู้สึกจริงๆเป็นตัวละครจริงๆ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็โมโหพิมรพัฒน์จริงๆโมโหมากเลย พอเล่นเสร็จก็ไปดูที่มอนิเตอร์โอเค
อืม
เรียบร้อยผ่าน
เรียบร้อยเป็นอย่างที่เราคาดไว้
อย่างที่คาดไว้
ถามจินตนากันบ้างจินตนาเนี่ยแฟนคลับบอกว่าจะส่งไปเป็นทหารแล้วเพราะว่ามีความรักชาติเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็รักชาติยิ่งชีพจริงๆค่ะก็
ค่ะ
จะบอกเลยว่าในตัวจินตนาจริงๆจะเป็นพนักงานดีเด่นคือเป็นพนักงานที่ตรงต่อเวลาคือทำทุกอย่างดีหมดอะค่ะแต่ว่าก็มาพังพอพิมรพัฒน์เข้ามาคือเราก็เลยเผยด้านมืดออกมาว่าเราจริงๆเป็นคนที่
อือฮึ ค่ะ อืม
ห้ามใครมาแย่งผู้ชายของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราไม่ได้คบกับวิชาตินะแต่เราห่วงของเราแล้วพอเขาเข้ามาเหมือนแย่งความรักเราก็เลยแสดงออกเยอะ
นี่ค่ะ อ่ะฮะ เออ ค่ะ
ค่ะก็เป็นบทเฉยๆตัวจริงหนูเบาๆค่ะ
เบาๆ <laughs> มีแฮชแท็ก baby จินแฮชแท็กจินจัดให้ไอ้พวกนี้นี่มาได้ไงคะจินตนาแบบอธิบายหน่อย
ค่ะ คือคำว่าจินจัดให้ก็มาจากในละครคือเหมือนอภิชาติเขาบอกว่าคือเราบอกว่าสเปคยูเหมือนนางแบบหรอเดี๋ยวเราก็เป็นให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อ่ะฮะ ค่ะ อ่า
ห่วงผู้ชายอะไรแฟนคลับก็เลยแซวว่าแบบเดี๋ยวจินจัดให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนตัวกานดาเองเนี่ยมีการแชร์ประโยคที่รู้สึกว่า
<laughs>
ประทับใจมากตอนที่ไม่ยอมให้หักเงินเดือนเนื่องจากเราเองจะต้องแบบว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวหาเลี้ยงครอบครั่วด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช ค่ะ
พอเราได้สวมบทบาทเป็นตรงนั้นเราได้เรียนรู้ตัวละครนี้ยังไงบ้างกับตัวกานดา
คือจริงๆแล้วตอนที่ป้าแจ๋วให้เรามาเล่นกานดาเนี่ยป้าแจ๋วก็บอกว่าตัวนี้มันไม่ได้ห่างจากตัวแกมาก
ค่ะ
มันจะมีความคล้ายๆกันว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เขาสู้ชีวิตแล้วเขามีฐานะปานกลางค่อนข้างที่จะไปทางยากจนนิดหน่อยเขาก็เลยต้องสู้ชีวิตแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แข็งแข็งนิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งตัวหนูเนี่ยก็ช่วยคุณแม่ค้าขายมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วบ้านเราก็เป็นผู้หญิงทั้งบ้านเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่แบบดูแข็งแข็งนิดนึงก็จะใกล้ๆกับตัวนี้
ค่ะ อืม
แล้วพอพูดประโยคนี้เนี่ยแม่ก็โทรมาบอกว่าชอบมากเลยเพราะว่าหลายๆคำเนี่ยมันคล้ายๆกับเรา
ค่ะ อือฮึ
ทุกวันนี้เราก็ทำงาน
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เลี้ยงดูแม่ขนาดหนักขนาดนั้น
ค่ะ
แล้วก็ยังมีน้องสาวที่มันคล้ายๆกับในบทอยู่
อือฮึ
เล่นแล้วก็อินชอบแล้วก็รักในตัวเขามากยิ่งขึ้น
อินนะ เรียกว่าไม่แตกต่างจาก inner ที่เราเป็นสักเท่าไหร่
ค่ะ
เราเมาส์นักแสดงกันไปแล้วนะคะขอเมาส์พ่วงกลับมา
ค่ะ
เพราะมีหลายคนเสียงลือเสียงแล้วอ้างบอกว่าป้าแจ๋วดุมาก เราสองคนได้ทำงานร่วมงานกับป้าแจ๋วแล้วก็เป็นละครเรื่องแรกด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
อันนี้เมาได้จริงเหรอ
คือ
เมาได้เลยค่ะเต็มที่
จริงๆไม่ได้ไม่ก็ดุตามเนื้องานมากกว่าแต่เราสองคนอาจจะไม่ได้แบบว่ากลัวขนาดนั้นแล้วเพราะเราเคยเจอตั้งแต่อยู่ในบ้าน
อือฮึ
ค่ะ
ใน AF11 แล้วป้าแจ๋วเป็นครูใหญ่ที่บ้านเรา
ค่ะ
ค่ะ
จะโดนว่าโดนด่าอะไรก็จะแบบเอาจริงๆก็คือทนนะทน
คือเราจะคิด
ทนใช่ไหม
เก่ง
เสมอว่าป้าแจ๋วดุเพราะว่ารักเราก็จะสบายใจ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เจอเขาดุก็ใช่ป้าแจ๋วรักหนูค่ะ
อืม
ใช่
ท่านมีความเป็นแบบต้นแบบเป็นคนในวงการบันเทิงที่มีข้อคิดอะไรให้เราเป็นแบบอย่างบ้าง
คือป้าแจ๋วตั้งใจทำงานมากๆค่ะกับละครเรื่องนี้ป้าแจ๋วลงมาดูเองแม้กระทั่งเสื้อผ้านักแสดงอย่างชุดพวกเราป้าแจ๋วก็เป็นคนเลือกผ้าเอง
อือฮึ ค่ะ อืม
เลือกปิ่นอะไรเงี้ยคือป้าแจ๋ว detail กับทุกๆงานมากๆก็อยากฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าให้ทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราด้วยแล้วก็ที่สำคัญแน่นอนป้าแจ๋วตั้งใจอย่าลืมให้กำลังใจป้าแจ๋วด้วยค่ะ
ค่ะ เอาล่ะคืนนี้ความเข้มข้นที่จะได้ชมได้เห็นอะไรกันบ้างคะทั้งเอมและน้ำ
โอ้โห คืนนี้พวกเราก็ยังคงรังแกพิมพ์พัฒน์อยู่
<laughs> ก็วันนี้นางเอกก็เข้ามาในโรงแรมเนี่ยเต็มตัวแล้ว
ค่ะ
ก็จะต้องดูว่าจันนางจะพิษสงร้ายแรงขนาดไหนเราอาจจะอาทิตย์ที่แล้วก็เจอไปบ้างแล้วอาทิตย์นี้มันก็ต้องหนักขึ้นกว่าเดิมอีกหรือ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
เปล่าหรือว่าเราอาจจะต้องสู้กลับเราหรือเปล่าเพราะว่าพีรพัฒน์เขามาร้ายมารุนแรงวุ่นวายกับเราเหลือเกินอยู่กันมีความสุขอยู่ดีๆอยู่ๆก็มาทำให้เราแบบชีวิตแย่
อ่า
คือเราอยู่กับผู้ชายของเราดีๆอ่ะพี่เขาเข้ามาแบ่งความรักเราเราก็ต้องสู้หญิงไทยต้องสู้เพื่อความรักอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า อือฮึ รักชาติยิ่งชีพ
เป็น อีกมุมหนึ่งค่ะของตัวละครใช่ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะเรียกได้ว่าเป็นความเข้มข้นนะคะที่วันนี้ได้นำมาเป็นน้ำจิ้มให้กับคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับทั้งเอมและน้ำจินตนาและกานดากันด้วยวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะหมดเวลาของเปิดประเด็นบันเทิงแล้วนะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณวรุณรัตน์แล้วก็เอมและนามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพักครู่เดียวค่ะ